นึ่งสองสาม
อันนี้เป็นลิปนะคะ อันนี้เป็นลิปไปอย่างนี้ค่ะ จะเปิดให้ดูนะคะ นี่ค่ะเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นลิปกล้วย <laughs> ลิปแบบนี้สีแดงสีน้ำแป๊บนะคะ นี่สีน้ำแป๊บเลย
สีแดงแป๊บเลยเหรอคะ อืมทายัง
ทาปากแล้วนะคะนี่ เป็นอย่างนี้นะคะ ปิดได้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ อย่างนี้ค่ะ ดีค่ะ พี่เรียกฟอร์มเพลงอยู่ค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย